ภาวะเศรษฐกิจโลกนะคะยังคงเป็นตัวแปรสำคัญของตลาดหุ้นไทยค่ะอย่างในปีนี้นะคะก็คาดการว่าตลาดหุ้นหรือว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะคะจะขยายตัวช้าลงไปเรื่อยๆนะคะล่าสุดค่ะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยให้ตัวเลขมานะคะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดแปด ซึ่งเป็นเทรนด์ขาลงนะคะในขณะที่เงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้นค่ะมันมีผลกับสภาพคล่องในโลกให้ลดลงด้วยและส่งผลกระทบต่อการลงทุนในที่สุดค่ะ ในงานสัมมนา Investment Forum New Chapter New Opportunity นะคะกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะบอกว่าปีนี้ตลาดหุ้นไทยก็มีความเสี่ยงมากนะคะแต่ยังมีโอกาสการลงทุนอยู่ค่ะปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทย outperform market นะคะก็คือราคาของหุ้นเนี่ยวิ่งขึ้นได้ดีมีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงกว่าตลาดโดยรวมนะคะส่งผลให้เงินทุนไหลเข้ามากเพราะว่านักลงทุนมองว่าตลาดหุ้นไทยเป็น safe haven ค่ะ นั่นตรงข้ามกับปีนี้เลยนะคะที่ปีนี้ underperform market ค่ะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าหุ้นเนี่ยไม่ค่อยวิ่งนะคะราคาหุ้นไม่น่าสนใจรายได้หรือว่ากำไรของกิจการเสี่ยงปรับลดลงค่ะอย่างไรก็ตามยืนยันนะคะว่าโอกาสการลงทุนยังมีค่ะ
ผมเชื่อว่า well-being economy ของประเทศไทยเนี่ยยังมีความแข็งแรงอยู่มากและยังไม่ได้ฟื้นตัว ด้วยเหตุผลที่ว่านักท่องเที่ยวเพิ่งกลับมา คนเพิ่งกลับเข้ามาเข้าประเทศได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวกับ tourist นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ ค้าในประเทศ เรื่องเกี่ยวกับการ โลจิสติก เรื่อง transportation เรื่องอาหาร เรื่องเกี่ยวกับการเกษตร เรื่องแฟชั่น เรื่อง healthcare จะเป็นอะไรที่สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วหลังจากนี้ไปนะครับ
นอกจากนี้นะคะเพื่อทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นไทยมีความแข็งแรงมากขึ้นในระยะยาวค่ะนายภากรบอกว่าตลาดทุนก็ต้องเพิ่มทางเลือกและความหลากหลายในการลงทุนค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมีบริษัทใหญ่ๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็บริษัทใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างดีมาก ดูได้จากสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในระดับโลกนะครับ เรามีจุดอ่อนเนี่ยที่ควรจะต้องปรับปรุงเนี่ยอยู่สองเรื่อง จะทำยังไงให้มีบริษัทจากต่างประเทศเข้ามาระดมทุนในประเทศไทยมากขึ้น นั่นคือเรื่องแรก กับเรื่องที่สองจะทำยังไงให้มีบริษัทเล็กๆที่เป็นสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี สามารถใช้ตลาดทุนไทยในการระดมทุนได้มากขึ้นผมว่ามันมีสองตัวนี้แหละครับที่ผมคิดว่าตลาดทุนไทยเนี่ย จะ ใหญ่ขึ้นอีกมาก ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ
จากข้อมูลตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยณสิ้นเดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะพบว่าดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสามจุดห้าสี่ จุดนะคะปรับเพิ่มขึ้นไปร้อยละ ศูนย์จุดสาม จากเดือนก่อนหน้าค่ะแต่ถ้านับจากต้นปีนะคะปรับลดลงร้อยละ แปดจุดหนึ่ง ค่ะซึ่งเป็นไปตามทิศทางเดียวกันกับดัชนีตลาดหลักทรัพย์อื่นๆในอาเซียนนะคะมาดูผลตอบแทนตลาดหุ้นไทยกับประเทศในเอเชียกันค่ะเราพบว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะร้อยละ แปดจุดสี่ ฮ่องกงลดลงไปร้อยละ แปดจุดสอง มาเลเซียลดลงไปร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะสิงคโปร์ลดลงไปร้อยละ สี่จุดหนึ่ง เวียดนามเพิ่มขึ้นนะคะร้อยละ เจ็ดจุดสี่ จีนเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะร้อยละ ศูนย์จุดหก และญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ด ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะมีการรายงานว่าความเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยช่วงที่ผ่านมาก็ underperform market นะคะหรือว่าต่ำสุดติด ห้า อันดับแรกของโลกนะคะเนื่องจากการปรับลดสัดส่วนการถือครองหุ้นไทยของนักลงทุนต่างชาติ ซึ่งตั้งแต่ต้นปีมานะคะมูลค่าลดลงรวมกว่า หนึ่งแสนล้านบาทค่ะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยนะคะก็รายงานกันว่าตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยปรับลดลงมาร้อยละ แปดถึงสิบสอง เป็นการเคลื่อนไหวที่แย่นะคะเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นในเอเชียด้วยกันโดยเฉพาะเวียดนามญี่ปุ่นที่มีการฟื้นตัวดีค่ะ ถึงแม้ว่าการบริโภคการท่องเที่ยวจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยปีนี้นะคะแต่ว่ากรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์และหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์เศรษฐกิจและการลงทุนกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรก็มองว่าเมื่อเจาะลึกลงไปในรายละเอียดค่ะพบว่ามีปัญหาเหมือนกันค่ะ
ภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยดีขึ้น
อืม
นะครับแต่ปัญหาของการท่องเที่ยวก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กระจายตัวในแง่ของพื้นที่นะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยก็กรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่งั้นใช้เวลาสักพักกว่าจะกระจายตัวไปทั่วประเทศในแง่ของรายได้อะไรต่างๆนะครับ
ครับ อืม
โลกอีกใบหนึ่งนะครับก็คือ sector อื่นๆเนี่ยผมว่ากำลังเจอปัญหาหลายเรื่องเลยเพราะมันขาด engine ที่สำคัญเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเราเอาการท่องเที่ยวออกเนี่ยนะครับเราจะเริ่มเห็นว่าการฟื้นตัวของการบริโภคนะครับเริ่มแผ่วคือมันโตกลับขึ้นมาได้ดีตอนที่เมืองเริ่มเปิดนะแต่ตอนนี้ถ้าเอาการท่องเที่ยวออกเนี่ยการบริโภคด้านต่างๆเริ่มแผ่วโดยเฉพาะยิ่งพวก durable goods consumption พอดอกเบี้ยเริ่มขึ้นนะครับรายได้คนเริ่มมีปัญหาเนี่ยวันนี้เริ่มเห็นแล้วเริ่มแผ่ว
อืม
investment ขึ้นมานิดนึงแล้วก็วันนี้ก็เริ่มลงมาอีกแล้วส่งออกไม่ต้องพูดถึงนะครับเรา in line กับประเทศอื่นๆเลยก็คือปีนี้ติดลบนะครับเพราะปีที่แล้วทำไว้ดีมากนะครับงั้นก็เป็นฐานที่ค่อนข้างสูงงั้นก็นี้ก็เป็นอีกแรงกดดัน
ครับ
นางสาวกิริดาเภาพิจิตรผู้อำนวยการวิจัยนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนาและผู้อำนวยการโครงการวิเคราะห์เศรษฐกิจเชิงลึกสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ นะคะพูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลค่ะโดยบอกว่าถ้าหากว่ามีความล่าช้าเนี่ยมันจะไปกระทบกับการใช้จ่ายภาครัฐในไตรมาสที่สี่ปีนี้นะคะแล้วสำคัญเลยมีผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนค่ะทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็นักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในไทยโดยตรงนะคะหรือว่า เอฟ ดี ไอ นั่นเองค่ะ คุณภาวดีคุณจิราชาตาคะตอนนี้นะคะเราสามารถที่จะพึ่งพาเรื่องการลงทุนในภาคการท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภคได้อยู่นะคะแต่นักเศรษฐศาสตร์มองว่าเราต้องหาโอกาสด้านการลงทุนด้วยเหมือนกันนะคะนั่นก็คือการเกาะกระแสไปกับเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวการลดโลกร้อนนะคะเรื่องของความมั่นคงอาหารสุขภาพและดิจิทัลนะคะนี่คือธุรกิจแห่งอนาคตค่ะ
ขอบคุณค่ะ